พี่หมีสวัสดีครับก่อนรับชมวิดีโอรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ ฮายอน คังฮายอน ยินดีด้วย พยายามมาได้จนสุดทางแล้ว คราวนี้ก็เหลือแต่การสอบแล้ว ฮายอน ยินดีด้วยที่เรียนจบนะจ๊ะ ลูกเราโตเป็นหนุ่มขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ เข้ามาใกล้ๆแม่เขาหน่อยสิ ไหนบอกว่าจะไม่มากันไง พูดอะไรแบบนั้นล่ะจ๊ะอุตส่าห์เป็นการจบการศึกษาของลูกทั้งทีเราก็ต้องมาร่วมแสดงความยินดีกับลูกอยู่แล้วสิ สละเวลาให้แม่หน่อยนะ ไปกินอาหารที่ลูกชอบกันเถอะ พอลูกเรียนจบแล้วลูกก็เล่นไวโอลินที่ลูกชอบได้ตามต้องการเลยนะ ผมไม่อยาก ผมเลิกเล่นไปตั้งนานแล้วยังจะขุดเรื่องนั้นขึ้นมาอีกเหรอ มันไม่ได้เอามาใช้ทำมาหากินได้ด้วยซ้ำ และพ่อแม่ก็ไม่จำเป็นต้องมาเข้าพิธีการศึกษาใหม่ของผมด้วย ผมจัดการของผมเองได้ น่าละอายใจชะมัด บ้านหลังเล็กๆที่อยู่ติดกับร้านซักผ้าของครอบครัวฉัน อาหารซ้ำๆจำเจที่ต้องกินอยู่ทุกวัน น้ำยาซักผ้ากลิ่นเดิมๆที่ต้องดมอยู่ตลอดทุกวัน ทุกอย่างล้วนน่าเบื่อไปทั้งหมด ถึงใครจะบอกว่าฉันเป็นพวกเพื่อนไม่คบแต่ฉันก็ทนตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจเรียนเพื่ออนาคต การเข้าสังคมเป็นเรื่องเกินเอื้อมสำหรับฉันมีแต่หนังสือเท่านั้นที่อยู่เป็นเพื่อนฉันได้ ฉันไม่อยากจมปักอยู่กับห้องเล็กๆแบบนี้ ฉันยังต้องประสบความสำเร็จ และหลุดพ้นจากชีวิตที่น่าเบื่อนี้เสียที มันยังไม่จบหรอก ใครๆต่างก็บอกว่านี่คือจุดปลายทาง แต่นี่คือก้าวแรกต่างหาก ก้าวแรกสู่ชีวิตอันสดใส สถาบันวิจัยและการศึกษาดนตรีฉันได้ยินมาว่าการแข่งขันปีนี้ยากมากเลยล่ะ เราจะไปแย่งตำแหน่งไอ้ปีศาจพวกนั้นได้ยังไงกันเนี่ย ขนาดในมหาลัยพวกนั้นยังเกรดโหดเลยแถมยังกล้าเถียงอาจารย์ได้เลยนะ เกิดมายากจนกว่าจะถึงจุดนี้ก็คงลำบากเนาะ ได้ยินเรื่องของคังฮายอนป้าว่ากันว่าผลสัมภาษณ์ออกมาเนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะ คุณจะได้รับเลือกเป็นนักเรียนทุนที่สนับสนุนโดยเจฮันกรุ๊ป เจฮันกรุ๊ปบริษัทชั้นนำของเกาหลีใต้ ถ้าเข้าไปที่นั่นได้ชีวิตหลังจากนี้ก็จะโรยด้วยกลีบกุหลาบแน่นอน คำว่านักเรียนทุนของแจฮันกรุ๊ปก็จะดูเวอร์วังไปหน่อยถ้าให้เรียกง่ายๆก็ กลายเป็นหมารับใช้ของแจฮันกรุ๊ปจะดีกว่า แต่ก็ไม่เป็นอะไรหรอก ตราบใดที่เป็นถึงพนักงานของแจฮันกรุ๊ป ฉันถือว่าประสบความสำเร็จ ตราบใดที่ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันได้ นั่นก็ถือว่าฉันประสบความสำเร็จในเส้นทางของชีวิตของฉัน สำเร็จการศึกษาจากสถาบันตุลาการในระดับท็อป ทำงานเป็นอัยการในสำนักงานอัยการเขตตะวันตก ทำงานสกปรกให้กับ เจ เอ็น Group มาเป็นเวลาหลายศตวรรษ แต่เต้าจนได้เป็นถึงหัวหน้าอัยการ แทนที่จะยึดมั่นในหลักกฎหมายและความยุติธรรม ฉันเลือกที่จะปกป้อง เจ เอ็น Group ปลายทางความสำเร็จจะสิ้นสุดลงตรงไหนนะ เมื่อไหร่ชีวิตฉันจะเปลี่ยนแปลงไป ฉันได้แต่คิดไม่ตกในเรื่องนั้น ตอนนี้ความรู้สึกด้อยค่าและความโลภก็จางหายไปอย่างรวดเร็ว ตอนนี้นายน่าจะต้องลองเล็งๆเรื่องการลงเล่นการเมืองบ้างนะ อะไรนะครับ ที่นั่งการเมืองหมายถึงเรื่องอะไรกันครับคุณพ่อสะใภ้ เรื่องการเงินของเจฮันกรุ๊ปจะดูแลให้เองประวัติของนายก็ดีเวลาตอนนี้ก็ลงตัวพอดีด้วย ไม่สิครับท่านก็รู้ว่าผมมาจากครอบครัวที่ยากจนนะครับ มังกรที่เกิดมาจากรากหญ้า ผมคิดว่าคนทั่วไปชอบสำนวนแบบนั้นนะ แต่ในกรณีของนายก็เหมือนกับสำนวนนั้นเป๊ะเลยล่ะ ซึ่งหากแจนกรุ๊ปของเรามีบทบาทในด้านการเมือง ลูกสาวของฉันก็อาจจะได้เป็นเหมือนตังเจ้าหญิงพยองกังเลยนะ นายต้องเน้นความน่าสงสารนั้นเพื่อไต่เต้าไปให้สูงๆนะ ถึงแม้จะต้องเผชิญหน้ากับการดูหมิ่นแต่ฉัน ได้ครับ เกลียดกลิ่นในร้านซักผ้าในความทรงจำของฉันมากกว่า ว่าไงนะครับ เมื่อกี้คุณพูดว่าผม เป็นมะเร็งตับอ่อนงั้นเหรอ คุณทำใจเอาไว้ก็ดีนะครับทำไมคุณถึงมาหาหมอป่านนี้ครับคุณเข้าระยะสุดท้ายแล้วนะครับ ในระยะแรกอาจจะไม่ทันตั้งตัวก็ไม่ว่าอะไรแต่คุณกลับละเลยการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยนะครับ ทางเราจะพยายามรักษามะเร็งของคุณ แต่ก่อนอื่นคุณต้องคุยกับครอบครัวของคุณไว้ด้วยนะครับ รถไฟไปกำลังจะออกจากขบวน ผู้โดยสารโปรด ใครจะไปรู้ว่าฉันจะตายเพราะมะเร็งในไม่ช้านี้ ภรรยาเศรษฐีที่ไม่มีแม้แต่ความรักความห่วงใย พ่อสะใภ้ที่มองฉันเป็นเพียงแค่สุนัขของเจนกรุ๊ป เหล่าผู้อาวุโสของเจนกรุ๊ปที่พร้อมจะเขี่ยฉันออกไปหากฉันไร้ค่า ฮัลโหล ลูกแม่สบายดีหรือเปล่า แม่ไม่ได้โทรขอเงินนะอย่ารีบวางสายล่ะ ลูกกินข้าวกินปลาบ้างหรือยัง ผม สบายดีครับ ส่วนเรื่องอาหาร ทำไมลูกต้องทำเสียงอย่างนั้นล่ะ วันนี้เป็นวันที่แย่เหรอจ๊ะ เดี๋ยวนี้ยังยุ่งตัวเป็นเกลียวอยู่อีกเหรอ ไม่ครับ ไม่เลยครับแม่ ฉัน มีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร ในอดีต ยังพอมีความสุขอยู่บ้าง ความสุขที่สำคัญ มากกว่าเงินทอง มากกว่าความสำเร็จที่ฉันได้รับ ฮายอนจ๊ะลูกไม่เป็นไรแน่นะ ครับผมแค่เหนื่อยนิดหน่อย เดี๋ยวผมจะแวะไปเยี่ยมเร็วๆนี้นะ ฮายอน นั่นเสียงอะไรนะฮายอน เฮ้เป็นอะไรหรือเปล่า มองหน้าผมสิลืมตาขึ้นมาก่อน ไม่นะเขาหมดสติ เฮ้ตื่นขึ้นมาก่อน ฉันน่าจะบอกแม่เรื่องมะเร็งของฉัน มันก็ยังดีกว่าการตายกระทันหันเพราะอุบัติเหตุ ฉันน่าจะบอกพ่อสะใภ้ไปว่า ฉันไม่สนใจที่จะลงเล่นการเมือง มันคงจะดีกว่านี้ ถ้าฉันได้อยู่กับคนที่ฉันรักจากใจจริง มันคงจะดีกว่านี้ถ้าฉันได้ใช้ชีวิตเป็นของตัวเองแทนที่จะเป็นสุนัขรับใช้ของคนอื่น มันคงจะดีกว่านี้ถ้าฉันใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์และมั่นใจ ในวันที่จบการศึกษา มันคงจะดีกว่านี้ถ้าฉันถ่ายรูปกับครอบครัวสักรูป ทำไมคนเราถึงมานึกเสียใจในวันที่สายไปตลอดเลยนะ ถ้า ฉันย้อนกลับไปได้ ฉันจะไม่ใช้ชีวิตอย่างไร้ความหมายแบบนี้ อ๋อ ในช่วงเวลาที่กำลังจะตาย คนตายจะได้ยินเสียงเพลงงั้นเหรอ ความปิติยินดี จุลีช่วงโสติโลดเลืองเมืองแมนวิมาน เปรียบปานเทพธิดาเชื้อเชิญเรามาเยือนฟ้าแดนสวนสรัน